ที่นายไซไปหามะลิน่ะ นายไซก็กลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่เหม่อลอยข้าวปลาก็ไม่กินปากก็เพ้อแต่มะลิ มะลิพ่อกับแม่ก็คุยกันว่าเนี่ยไซมันแปลกๆนะมันจะโดนของโดนอะไรมาหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวพาไปหาหลวงพ่อที่เคารพแล้วกันแล้วก็พากันล็อกตัวลากตัวกันไปจนกระทั่งมาจบลงตรงเหตุการณ์ที่ว่าหลวงพ่อเอาน้ำมนต์สาดใส่นายไซ
อืม
หลวงพ่อช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ไปหาหมอธรรมคนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์ขาม
ครับ
โดยอาจารย์ขามเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณ 50-60 ปีเนาะพอเห็นนายไซปุ๊บ ก็ทักเลย เฮ้ยมันโดนมาหนักนะเนี่ย
อืม
ไม่รู้โดนอะไรมาบ้างไปขึ้นบ้านไปก่อนไปทำพิธีเป็นการทำพิธีที่แบบข้ามวันข้ามคืนเลยอะ
ครับ อืม
มาถึงขั้นตอนสุดท้าย นายไซก็เริ่มได้สติแล้วอาจารย์ขามเนี่ยก็เลยให้เพื่อนของนายไซเนี่ยไปขุดดินเหนียวบริเวณบ้านแกมานั่นแหละประมาณก้อนหนึ่งเท่ากำปั้นเนี่ยแกก็เอามวลสารอะไรไม่รู้อีก
อืม อืม
4-5 อย่างเนี่ยมาผสมแล้วก็นวดเข้าด้วยกันปั้นเป็นตุ๊กตาดินเหนียว2ตัว
ครับ ครับ
ผู้หญิงตัวผู้ชายตัวหันหลังชนกัน
อืม
แกก็เอาหนามเนี่ยไปวางขวางไว้ด้วย
อืม
แล้วก็เอาด้ายสายสิญจน์เนี่ยพันล้มหลวม
ครับ
แล้วก็ใช้หนามอ่ะเขียนชื่อนายไซตรงตุ๊กตาตัวผู้ชายเขียนชื่อมะลิตรงตุ๊กตาตัวผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เอาใส่กะลามะพร้าวที่มันเป็นรูอ่ะให้นายไซเอาไปลอยน้ำลอยเสร็จปั๊บให้หันมาเลยอย่าหันไปมอง
อือหือ
แล้วพอทำพิธีตัวเนี้ยเสร็จก็ให้นายไซเนี่ย บวชอีก1 พรรษา
โอ้โห หนักนะเนี่ย
เยอะมาก
เออ
ระหว่างบวชเนี่ยไซเขาบอกเล่าให้ฟังนะว่าไม่มีอะไร
อืม
เต็มที่ก็แค่ได้ยินเสียงมะลิเนี่ยแว่วลอยมาตามลม
เสียงมะลิพยายามเรียก
เรียก
อืม
พอพระไซเนี่ยสึกออกมา
อืม
เพื่อนๆก็เลยพากันไปฉลองพระสึกใหม่เนาะนายไซเนี่ยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนนี่แหละตอนขากลับกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเลย
อืม
เขาบอกว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม
กำลังจ้องเขาอยู่
ครับ
กำลังตามเขามาอยู่เขาก็เลยมองที่กระจกส่องหลัง ภาพที่เห็นก็
อืม
คุณยายหัวฟูฟูปากเลอะน้ำหมาก
อา อา
กำลังเคี้ยวหมากแบบจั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 บอย่างนี้เลยอยู่ตรงกระจกที่เขามองเห็นน่ะ
อา ครับ อา
เขาก็ตกใจพอตกใจแล้วก็ได้ยินเสียงข้างหูมาว่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหมถ้ามึงทิ้งกูมึงตาย
เออ
ไซก็หันไปปรากฏว่าเป็นมะลิครับมะลิเนี่ยมาในสภาพที่ว่าร้องไห้แบบน้ำตาเป็นเลือดนะ
อืม
แล้วก็ผลักนายไซเนี่ยให้รถล้ม
อืม
จังหวะที่รถกระบะสวนทางมาพอดีก็บวกกันตุ้ม
อุ๊ย